และนี่เป็นคลิปการปู pattern ตามแบบด้วยหินแกรนิตเหลืองทรายทองนะครับ เป็นหินตัวอย่างนะครับ ที่ลูกค้าบีบมาอยากได้แบบนี้นะครับ เราสามารถตัดตามแบบลูกค้าได้เลยนะครับ ทุกแบบนะครับ หรือว่าจะเป็นสีที่ลูกค้าต้องการนะครับ เราสามารถไล่ระดับสีนะครับ เข้มหรืออ่อนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ จะแสดงถึงความสามารถและก็ศักยภาพในการจัดตาม pattern ที่ลูกค้าต้องการนะครับ หินตัวนี้ที่เราโชว์อยู่เป็นหินแกรนิตเหลืองทรายทองนะครับ สวยมากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วก็โชว์ pattern ก่อนที่ลูกค้าจะมาตรวจงานนะครับ เรียงสวยงามมากๆเลยนะครับ หรือลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ สามารถสั่งมาได้เลยนะครับ เพราะว่า ratchada หินอ่อนมีครบจบในที่เดียวครับ